ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีมีคนรู้จักที่นั่นเยอะเหมือนกันทั้งทั้งเพื่อนๆเอ่อพี่ๆที่เป็นญาติๆกันรวมถึงแฟนคลับหลายๆคนที่อยู่ที่นั่นนะฮะแล้วก็ความผูกพันกับกับหาดใหญ่เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมาประกวด The Star The Star ครั้งแรกที่หาดใหญ่
อืม
ภาคใต้แล้วก็เป็นจุดกำเนิดที่ที่ผมได้แบบเข้ารอบแรกๆมานะครับก็รู้สึกผูกพันกับที่นั่นมากๆแล้วก็เวลาไปคอนเสิร์ตหรือว่าไปร้องเพลงที่นั่นน่ะคนจะน่ารักกับผมมากๆคือคนใต้น่ารักมากก็จะแบบต้อนรับผมเป็นอย่างดีตลอด
อา
แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะแบบเห็นภาพที่น้ำท่วมได้เยอะขนาดนี้อะครับมันนอยอะครับเออแล้วก็แล้วก็สิ่งที่เราทำได้คือเราก็ก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสมทบทุนให้กับพี่ๆทุกๆคนนะครับที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมีกำลังใจในการผ่านไปด้วยดีครับทั้งเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็สินเอ่อทรัพย์สินต่างๆมากมายรวมถึงหลังจากที่น้ำลดลงในตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการฟื้นฟูแล้วก็แล้วก็ต้องเข้าไปแก้ไขในส่วนต่างๆอีกมากมายผมเชื่อว่าเราต้องต้องช่วยกันเยอะๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งพวกจิตอาสาทั้งหลายต้องขอบคุณมากๆพี่ๆจิตอาสาทุกคนแล้วก็พี่ๆผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เข้าไปช่วยนะครับเราเองก็เราเราเอ่อถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะเข้าไปพื้นที่เหมือนกันนะครับก็ก็ตอนนี้ก็ได้แต่แบบเอ่อสมทบทุนไปก่อนอะไรเงี้ยครับ